เรื่องราวชีวิตอันน่าเหลือเชื่อของบุคคลผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยตกอยู่ในห้วงแห่งความมืดมิด ก่อกรรมทำเข็ญอย่างมหันต์ จนเป็นที่หวาดกลัวของปวงชน แต่ด้วยพระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้นั้นกลับสามารถกลับตัวกลับใจ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด องคุลีมาร จากชื่อที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งแปลว่า ผู้มีพวงมาลัยคือนิ้วมือ สู่สมณนามที่เปี่ยมด้วยความสงบ การเดินทางจากฆาตกรโหดร้าย สู่พระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ เป็นเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแง่คิดเกี่ยวกับกรรม กิเลส และพลังแห่งการให้อภัย เรื่องราวขององคุลีมาร เริ่มต้นจากเด็กหนุ่ม ผู้มีชาติตระกูลดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีพรสวรรค์ แต่กลับต้องมาเผชิญกับชะตากรรมพลิกผันอย่างไม่คาดคิด ชายผู้นี้มีชื่อเดิมว่า อหิงสกะ ซึ่งแปลว่า ผู้ไม่เบียดเบียนใคร เกิดในชาติตระกูลพราหมณ์ชั้นสูง ในเมืองสาวัตถี บิดาคือท่านพราหมณ์คัคคะ มารดาคือพระนางมันตานี อหิงสกะเป็นเด็กหนุ่มที่โดดเด่นมาก มีรูปงาม มีร่างกายแข็งแรง และมีสติปัญญาเป็นเลิศ สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความเฉลียวฉลาด อหิงสกะจึงถูกส่งไปร่ำเรียนวิชา ณ สำนักอาจารย์ทิสาปาโมกข์ เมืองตักกศิลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น ที่นี่เองที่โศกนาฏกรรมเริ่มก่อตัวขึ้น อหิงสกะเป็นที่โปรดปรานของอาจารย์ทิสาปาโมกข์มากเกินไป เนื่องจากเป็นคนดี มีความสามารถ ทำให้เพื่อนร่วมสำนักเกิดความอิจฉาริษยา จึงพากันใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา ว่าอหิงสกะคิดไม่ซื่อกับอาจารย์บ้าง หรือคิดจะแย่งชิงตำแหน่งบ้าง อาจารย์ทิศาปาโมกข์ซึ่งปกติเป็นคนมีเหตุผล แต่เมื่อถูกยุยงบ่อยเข้าก็หลงเชื่อ ด้วยความที่ไม่อยากใช้วิธีรุนแรงโดยตรง จึงคิดอุบายที่จะกำจัดอหิงสกะทางอ้อม อาจารย์ได้สั่งให้อหิงสกะทำภารกิจที่ไม่มีใครเคยทำสำเร็จ นั่นคือ สังหารคนให้ครบ 1,000 คน และรวบรวมนิ้วมือของเหยื่อมาเป็นพวงมาลัย เพื่อใช้เป็นเครื่องบูชาครู และเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในการเรียนวิชา อาจารย์คิดว่า อหิงสกะจะต้องถูกจับตายไปเสียก่อนที่จะทำสำเร็จ คำสั่งที่บิดเบือนไปจากธรรมของครูบาอาจารย์ และความหลงผิดที่เกิดจากแรงยุยง ทำให้เด็กหนุ่มผู้มีชื่อว่าไม่เบียดเบียนใคร ต้องกลายมาเป็นนักฆ่าอย่างน่าเศร้า ด้วยความที่ต้องการสำเร็จวิชา และความเชื่อมั่นในคำสั่งของอาจารย์ อหิงสกะจึงก้าวเข้าสู่เส้นทางสายมืด ก่อกรรมทำเข็ญอย่างไม่ยั้งคิด อหิงสกะหลบหนีออกจากสำนัก และใช้ป่าเป็นที่ซ่อนตัว เขาเริ่มออกล่าผู้คน ทั้งนักเดินทาง พ่อค้า หรือแม้แต่ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ที่เดินทางผ่านป่าแห่งนั้น องคุลีมาร เมื่อสังหารเหยื่อได้ เขาก็จะตัดนิ้วมือของเหยื่อร้อยเป็นพวงมาลัยห้อยคอ และเมื่อจำนวนนิ้วมือมากขึ้น ผู้คนก็เริ่มหวาดกลัว และเรียกขานเขาว่า องคุลีมาร อันหมายถึงผู้มีพวงมาลัยคือนิ้วมือ เพื่อเป็นการประจานความโหดเหี้ยมของเขา ชื่อเสียงความโหดเหี้ยมขององคุลีมารแพร่สะพัดไปทั่ว รัฐบาลถึงกับต้องส่งกองทัพออกตามล่า แต่องคุลีมารก็ยังคงหลบหนีและก่อกรรมต่อไปได้ องคุลีมารยังคงสังหารผู้คนอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดจำนวนนิ้วมือในพวงมาลัยของเขาก็กำลังจะครบ 1,000 นิ้ว เหลือเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น ชีวิตขององคุลีมารในเวลานั้น คือชีวิตที่โดดเดี่ยว ถูกขับไล่ และเต็มไปด้วยบาปกรรมที่หนักอึ้ง เขาถูกความหลงผิดบังตา จนมองไม่เห็นหนทางแห่งความดี และกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่ไม่อาจย้อนคืน ขณะที่องคุลีมารกำลังจะสังหารเหยื่อรายสุดท้าย เพื่อให้นิ้วมือครบ 1,000 นิ้ว เหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้เกิดขึ้น องคุลีมารเหลืออีกเพียงนิ้วเดียว ในเวลานั้นเอง พระมารดาขององคุลีมาร ด้วยความเป็นห่วงลูกชาย ได้เดินทางมาหาองคุลีมารในป่า โดยไม่รู้ว่าตนเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ขณะที่องคุลีมารกำลังจะเข้าประชิดพระมารดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเล็งเห็นด้วยญาณว่า หากองคุลีมารสังหารมารดาของตนเองในครั้งนี้ กรรมจะหนักหนาสาหัสจนไม่อาจหลุดพ้นได้อีกต่อไป พระองค์จึงทรงเสด็จมาขวางทางไว้ทันเวลาพอดี องคุลีมารเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดความคลุ้มคลั่ง พุ่งเข้าใส่ทันที พระพุทธองค์ทรงดำเนินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ไม่ว่าองคุลีมารจะวิ่งเร็วเพียงใด ก็ไม่สามารถตามทันพระองค์ได้เลย องคุลีมารวิ่งไล่ตามจนเหน็ดเหนื่อย และในที่สุดก็ตะโกนออกมาว่า สมณะ หยุดก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ พระพุทธองค์ทรงหันมาตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวาน และเปี่ยมด้วยเมตตาว่า เราหยุดแล้ว องคุลีมาร แต่ท่านสิ ยังไม่หยุด เราหยุดแล้ว หมายถึง พระพุทธองค์ทรงหยุดแล้วจากการสร้างกรรมชั่ว หยุดแล้วจากการเกิดแก่เจ็บตาย หยุดแล้วจากกิเลสทั้งปวง แต่ท่านสิยังไม่หยุด หมายถึง องคุลีมารยังไม่หยุดจากการสร้างกรรมชั่ว ยังไม่หยุดจากความคลุ้มคลั่ง และยังคงจมอยู่ในวัฏสงสาร คำตรัสนี้ดุจสายฟ้าฟาดลงกลางใจขององคุลีมาร ทำให้เขาสะดุ้งตื่นจากความหลงผิด หวนคิดถึงสิ่งที่ได้กระทำลงไป และตระหนักถึงพระเมตตาของพระพุทธองค์ที่ทรงเสด็จมาโปรดถึงที่ เขาจึงทิ้งอาวุธทั้งหมด และลงคุกเข่ากราบขออุปสมบท ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นดั่งดวงประทีปแห่งโลก ทำให้เพชฌฆาตผู้โหดเหี้ยม สามารถกลับใจ และได้รับโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภายหลังการอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา แม้เส้นทางของพระองคุลีมารจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ด้วยความเพียรและพระธรรมคำสอน พระองค์ก็สามารถบรรลุธรรมได้ในที่สุด เมื่อชาวบ้านทราบว่า องคุลีมารบวชเป็นพระภิกษุ ก็ยังคงมีความหวาดกลัว และความโกรธแค้น ไม่ยอมใส่บาตรให้ มีการขว้างปาสิ่งของใส่บ้าง หรือด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย พระองคุลีมารต้องอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมาก และไม่ตอบโต้ พระพุทธองค์ทรงเข้าใจในสถานการณ์ และทรงให้กำลังใจพระองคุลีมารอยู่เสมอ ทรงเทศนาสั่งสอนให้พระองคุลีมารตั้งมั่นในความดี อดทนต่อคำติฉินนินทา และพิจารณาถึงกรรมที่ได้กระทำไป มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองคุลีมารได้ออกบิณฑบาต และพบกับสตรีมีครรภ์ที่กำลังเจ็บปวดจากการคลอดบุตร พระองค์เกิดความสงสาร จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงทรงให้พระองคุลีมารกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณว่า ตั้งแต่เกิดมา เราไม่เคยคิดร้ายทำลายชีวิตของสัตว์ใดเลย ด้วยเจตนา ขอความสัตย์นี้จงเป็นเครื่องบำบัดทุกข์ ให้หญิงนี้คลอดบุตรโดยสวัสดีเถิด คำนี้เป็นคำสัตย์ที่อ้างถึงชีวิตในอดีตชาติที่ยังไม่เคยทำบาป โดยอานุภาพแห่งสัจจวาจานี้ ทำให้สตรีนั้นคลอดบุตรได้อย่างปลอดภัย นี่เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการบำเพ็ญเมตตาของท่าน แม้จะยังไม่บรรลุธรรมก็ตาม ด้วยการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ความเพียรพยายามในการเจริญภาวนา พิจารณาธรรม และการชดใช้กรรมด้วยความอดทน ในที่สุด พระองคุลีมารก็สามารถตัดกิเลสทั้งปวง และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด เรื่องราวขององคุลีมารเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งการกลับใจ พระเมตตาของพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และความจริงที่ว่า มนุษย์ทุกคนสามารถแก้ไขความผิดพลาด และบรรลุธรรมได้เสมอ หากมีความตั้งใจจริงและมีโอกาส จากอหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนใคร สู่องคุลีมารผู้ร้อยนิ้วมือเหยื่อ และสุดท้ายคือพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ เรื่องราวของท่านเป็นดั่งกระจกสะท้อนให้เห็นถึงพลังของกิเลสที่สามารถทำให้คนดีหลงผิดได้เพียงใด กรรมที่ต้องชดใช้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พระเมตตาของพระพุทธเจ้าที่สามารถฉุดช่วยผู้ที่จมดิ่งในความมืดมิดให้กลับมาสู่แสงสว่างได้ ศักยภาพของมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองไปสู่ความบริสุทธิ์สูงสุดได้เสมอ ขอให้เรื่องราวของพระองคุลีมารเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกท่านตระหนักถึงพลังของการทำความดี การให้โอกาส และการไม่ตัดสินผู้อื่นจากอดีต แต่ให้มองที่ปัจจุบันและอนาคตที่เขาสามารถสร้างได้